ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາພໍ້ກັນກັບຊ່ອງບັວພຽນ Channel. ມື້ນີ້ໄດ້ໄກ່ໃຕ້ນ້ຳພີ່ນ້ອງ ຜັກກິນກັບເຮົາກໍຜັກອີ່ຫຍັງດອກນີ້ ຜັກໄອ້ ມັນເປັນຄ້າຍໆຜັກກາດ ຜັກກາດຫອມເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ແມ່ນຜັກກາດຫອມ ມັນເປັນຜັກໂອການິອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ ຖ້າຈຳບໍ່ຜິດພີ່ນ້ອງ ເຂົາເອີ້ນຜັກໂອການິນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ
อันนี้ผักกาด
ງາມ ລັກສະນະມັນຊິເປັນຄ້າຍໆຜັກກາດຂາວ ແຕ່ວ່າລັກສະນະມັນຄ້າຍໆກັນ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ແມ່ນຜັກກາດຂາວ. ໄກ່ໃຕ້ນ້ຳພີ່ນ້ອງ. ອໍ ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ไม่กินค่ะ
ນີ້ ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ມາແຊບໆນຳກັນ ມາ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍໃຫຍ່ຫ່າງ ຈວດຈາດໂລດ ວັນນີ້ມາກັບນ້ອງຊັນເດ. น้องซันเดย์ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ โอ้ สวยจังเลย เอา มากินด้วยกันค่ะพี่น้อง
กินด้วยกัน
อ่ะ หนูเอาข้าวไหม เอาข้าวไหม เดี๋ยวพี่นะเอาให้
กินเอง
หนูจะกินเองเหรอ
โอเค
ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ມາແຊບໆນຳກັນ. ເຂົ້າທ່ຽງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
กินไหม กินไหม
ນັ່ງບັນຍາກາດຢູ່ຫຼັງບ້ານຄືເກົ່າເດ້ແຫຼະ. ເວົ້າເກັ່ງເກັ່ງ ໃຜຢາກຢູ່ນຳນີ້ບໍ່ເຫງົາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
กินไหม กิน ไม่กิน ไม่กิน ฉันกินนะ งำงำเนี่ย อร่อยเยี่ยม
ພີ່ນ້ອງ
อร่อยเลย
อร่อย
หนูจะทำให้พี่นะ หนูก็จะป้อนไปนะ
ກໍຖ່າຍຄລິບບໍ່ໄດ້ນີ້ ຢາກເຂົ້ານຳຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັກເຂົ້າຄລິບນຳນີ້ ປ້ອນອີກ. ມາ ມາ ມາຈ້ຳລະ ກິນເດີ.
มันเจ็บขา
ปวดขา
ปวดขา
เอาข้าวไหมหนู อ่ะ เอาข้าวไหม เอาข้าวไหม อ่ะ
ไม่ นี่
เอาไว้นี้นะ พี่นะ เอาวางไว้นี่นะ อ่ะ นี่นะ พี่นะ เอาวางไว้นี่นะ กินหนูกิน
ตัวใหญ่ๆ
ເຫັນຖ່າຍຄລິບນີ້ແລ່ນມາໂລດ พี่นะถ่ายด้วยค่ะ ถ่ายด้วยค่ะ
อร่อย มันไม่หวาน พี่นะ เอาตำอื่นเถอะ หนูอยากเอามะนาวอ่ะ
ນີ້ເນາະ
นี่ โอ้โห ผักเด็กเด็กเด็กอะ
ຫວານດີເລີຍພີ່ນ້ອງ ຜັກອັນນີ້ ລົດຊາດອອກຫວານໆ ຄ້າຍໆກັບຜັກກາດຂາວນີ້ພີ່ນ້ອງ.
อันนี้บ่หวานนี่ มันไม่หวาน กินไปหนึ่งชิ้นจ้ะ อันนี้มันหวาน พี่นะ หนูขอกินอันนั้นหน่อยดิ อันนี้มันหวาน อันนี้ไม่หวาน
อันนี้ก็หวานหนู นี่ไง
ไม่หวานน่ะ
นี่ไง
มันแก่น่ะ
นี่ อันนี้มันอ่อน
ไม่อ่อน
เอาอันไหน หนูเอาอันไหน เอานี้เหรอ ลองดู
หวาน
หนูไม่กินเหรอเนี่ย ไก่อ่ะ หนูไม่กินไก่เหรอ
กินกระดูกมันไปเลย ทิ่มไปเลย
ไม่ กระดูกมันทิ้ง ทิ้ง ไม่เอากระดูก
นี่นะ
เอาไหมเนื้อมันเนี่ยหนู เนื้อมันเอาไหม เอาไหม ไม่เอา
ไม่กล้า
ถามเพิ่นบ่เอาเนื้อ
เช็ดเอาเลย
หยดหมดเลย เดี๋ยวพี่นะกินเองดีกว่า
ไม่ ให้หนูเอาให้พี่นะ
ไม่ต้องจ้ำน้ำ มันหยดใส่พี่นะ
โอ้ย เอานิดเดียวพอ
โอ้ย มันหยดใส่พี่นะ เอามา
เอากินเอง
อ๋อ
โอ้ย ทับ
เพิ่นป้อนอยู่แล้วนี่พี่น้อง
ทับอีกแล้ว
มันสิหยดใส่ข่อย เพราะว่ามันเป็นน้ำนะพี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่ให้ป้อน
มาดูกันว่าจะได้ไหม แม่ นี่พี่นะ แต่ว่าหนูขอ มันไม่หลุดไม่ได้ แต่หนูทำแล้วมันจะได้
เออ ได้แล้ว ไม่ต้องทำมือแล้ว
นี่ผักลูก ไปเลย เข้าอ่ะ เข้าอ่ะ มันเข้า ไม่เข้าอ่ะ นี่นะ มันแก่ด้วยตรงนี้
กึ๋นมันพี่น้อง โอ้ย นี่
อยากกินเลย ผักตะนามันเผ็ด
กินโชว์ด้วย กินโชว์ด้วย กินโชว์พี่น้องด้วย อร่อยไหม เผ็ดเหรอ
มันเผ็ดมาก
มันเผ็ดนะ หนูกินไม่ได้
หนูกินได้ หนูโตแล้ว
เอาเหรอ
ชิมให้ได้สิ ไอ้ด้ามันหา ไอ้ด้ามันก็ลนมาแหละ
ກິນມານີ້ ຫຍ້ຳກຸບໆເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เอา ผักก็ไหลคอเลย เป็นหวัดมากับพี่แหละ เป็นหวัดกับพี่แหละ <coughs> นี่พี่นะ เป็นหวัดกับพี่ พี่ที่เหรียญในตู้อะ
ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອີແມ່ เผ็ด
หนูไม่กินข้าวเหรอ เอาวางไว้ เดี๋ยวพี่นากิน
หนูอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
แม่ไปไหนแล้ว
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປຫາແມ່ແລ້ວບັດນີ້. <laughs> ເພິ່ນເອົາຜັກອັນນີ້ ເອົາຜັກອັນນີ້ຈິ້ມ ມັນກໍຊິມີລົດເຜັດຈັກໜ່ອຍ ເຜັດ ໄປແລ້ວບັດນີ້. <laughs> ໄກ່ຫຼາຍບໍ່ນັດ ນ້ຳເຂົ້າ ນັດຢູ່ ເຂົ້າປັດໄມ້ເພິ່ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ກິນຊ້ຳ. ແຕ່ວ່າເຫັນຖ່າຍບໍ່ໄດ້ກໍຢາກເຂົ້ານຳຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ. ຫວານ. ພີ່ນ້ອງ ເຈົ້ານີ້ແຊບພີ່ນ້ອງ ໄປຊື້ກິນເປັນປະຈຳ. ກິນ. ບໍ່ຄ່ອຍມີລົມປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນ ໃບໄມ້ບໍ່ຕີງເລີຍຂ້າງຫຼັງ.
ພີ່ນ້ອງ. ຄຳສຸດທ້າຍ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິດກ້ຽງ ທັງໄກ່ທັງຜັກ ເຫຼືອແຕ່ນ້ຳ. ແຊບຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ແບບນີ້ເລີຍ ເຈົ້ານີ້ຊື້ກິນບ່ອຍພີ່ນ້ອງ ເຂົາມາຂາຍຕະຫຼາດນັດທຸກວັນພະຫັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ຄັນໃຜມັກກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ນຳແດ່ເດີ. ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.